สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ 14-15 มกราคม ระหว่าง 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ในระยะนี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็น รวมถึงนะครับ ในตอนเช้าจะมีหมอกบางเข้ามา และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยในบางพื้นที่ ส่วนยอดดอยจะมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอย จะอยู่ที่ประมาณ 7-16 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิในช่วงเช้านะครับ ต่ำสุดในพื้นราบจะอยู่ที่ประมาณ 17-21 องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายจะมีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็น รวมถึงจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 17-20 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงเที่ยงถึงบ่าย จะมีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ยอดภูภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคกลางเช่นกันนะครับ จะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้านะครับ 20-22 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่ายจะมีอากาศร้อน อุณหภูมิอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนเช่นกันนะครับ รวมถึงหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้า 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 33-35 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้า 19-23 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 31-34 องศาเซลเซียส จะมีอากาศร้อน ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ ทั้งสองฝั่งจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ และจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ส่วนนะครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 21-25 องศาเซลเซียส ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 30 จนถึง 34 องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ซึ่งในวันนี้นะครับ บริเวณประเทศไทยมีฝน 3 ภาค คือบริเวณภาคเหนือ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก เป็นฝนเล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกในวันนี้ไม่มีฝนนะครับ ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนอากาศหนาวเย็นยังคงมีได้นะครับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับ ส่วนอากาศเย็นจะเน้นบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนคลื่นลมบริเวณภาคใต้คลื่นสูงได้ประมาณ 1 เมตรในระยะนี้ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาโชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ